เย้ดัดชนน้องที่ลูกกำลังลูกกำลังกินนมอยู่ นั่นนะครับ ก็ เอ่อคลอดเมื่อวานนะครับ เมื่อวานต้องรอเป็นประมาณสองชั่วโมงแหละค่อยได้กินนมอะ แต่ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็กินนมได้แล้วนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ นี่ ไปเมื่อกี้ชนน้องน้องสาวนะครับ อันนี้ก็คุณยาย นะครับ นี่ก็คุณยายก็นี่ก็น้องสาวครับ นี่ก็หลาน นะครับ ท้องแรกนะครับ ลูกลูกตัวตัวแรกนะครับ เป็นจะเป็นลูกสาวนะครับ อืมนะครับ กินนมได้แล้วนะครับ นี่ เมื่อวานก็ตั้งนานนะครับ ประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะครับ ค่อยกินนมได้นะครับ นี่ก็กินนมแล้วนะครับ นี่กำลังน่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็เออแม่ลูกอีกคอกหนึ่งนะครับ นะครับฝั่งนู้นก็แม่ลูกอีกคอกหนึ่งนะครับ นี่ก็กินนมแล้วนะครับ เป็นแม่สาวนะครับ อายุประมาณสามปีนะครับ ก็ได้ตกลูกแล้วครับตัวหนึ่งนะครับ อีกฝั่งนึงก็อีกอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ นะครับฝั่งนู้นนะครับ นี่เรากินนมเก่งมากเลยครับ ตอนนี้ กำลังกินนมเก่งมากนะครับ ว่าอะไร หาคุณแม่ คุณแม่มือใหม่ คุณแม่มือใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ก็คุณยาย แล้วก็ผมก็เอาฟางเอาหญ้าไว้นะครับ